บ่แล้วก็เบิ่งเลขธูปว่าเพิ่นจะได้ตัวใดนะคะ
รอเบิ่งเลขทูป
ขอให้แตกสามตัวตรงเลยนะคะ เข้ามานะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกเลขถูกทุกงวดแต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยพากันมานะคะงวดบางแนวเพิ่นก็ได้07นะคะ แต่ที่นี่เพิ่นก็บ่มีเงินซื้อนะคะ พี่น้องก็เลยมาตามแนวทางของเพิ่นนะคะ อันนี้เพิ่นบ่ทันได้ฝันนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็จะเอาอยู่ใน คุ้มของเพิ่นนะคะ มื้อนี้ก็พาโอเล่ไปรดน้ำมนต์นะคะพศกับแม่นวลนะคะต้องขอบคุณพศกับแม่นวลนะคะ ที่พาไปนะคะ มื้อนี้นะคะ หลวงพ่อเพิ่นบอกว่า หลวงปู่เพิ่นบอกว่า อายุเพิ่น79นะคะ ถามว่าบ่แม่น81บ่พศว่านะคะ บ่มันบ่มี8
79เต็มเป๊ะ
79เต็มจนล้นนะคะ พี่น้อง นะคะ
บ่ล้นบ่ล้นเป๊ะเพิ่นว่า
ตรงเป๊ะว่าซั่นเนาะวะ
เป๊ะ ตรงเป๊ะเลยนะคะ ปู่เพิ่น
จับเอาความเบาปูที่จริงปูเพิ่นก็
ว่านะคะ ในมื้อนี้ก็เฮาก็มาเบิ่งแนวทาง
บ่ได้ให้
เพราะว่าปู่เพิ่นเคยได้สามตัวได้มีคนไปถามเพิ่นแต่ก่อนเนาะ
ฮานอยนำกันนะคะ แม่น
ปู่เกิดปีใดเนาะว่าซั่น บัดนี้ที่จริงพศเกิดเล่า
จ้ะ
2486มันบ่ครับ
ค่ะ
บัดนี้เลขมันก็286ครับ งวดนั้น
แม่นค่ะ วันนี้เจ๊จินดามีโอกาส
ฮานอยบ่
จ้า
ไปหาเพิ่นนะคะ
อันนี้ลูกหลานมาขอฮานอยเด้อปู่ย่าเอ้ย
ไปถามว่าปู่อายุเท่าใดนะคะ 79
ผู้ที่สถิตอยู่ที่นี่ก็ได้ลูกหลานข
บ่มี8บ่ปู่บ่แม่น 81แล้วบ่บ่แล้วว่า
อเป็นฮานอยเฮือสิให้ เป็นเลขใหญ่นำก็ได้เด้อ
เต็มเป๊ะเลย79เต็มเป๊ะเลยแล้วค่ะ นะคะเจ๊ลี่ว่า79เต็มเป๊ะ
บ้านนี้สิถือโชค
นะคะพี่น้องฟังเอานะคะ
เสี่ยงโชคลองดีเด้อ
เพิ่นเป็นผู้ที่โด่งดังในจังหวัดอุดรนะคะในอำเภอเพ็ญนะคะแม่นบ่เนาะ
ตัวใดก็ให้ออกมาตรงๆเด้
อำเภอพิบูลรักษ์ครับ
อปู่เอ้ย
อำเภอพิบูลรักษ์นะคะ
ลูกหลานกันได้ เฮาก็เลี้ยงเพิ่นเนาะ
เกจิชื่อดังนะครับ
เจจิ
ค่ะ
ชื่อดังนะคะ
กันได้ให้แม่น
แล้วเจ๊จินดาไปเฮ็ด
ให้แม่นแม่น
บุญนำเพิ่น
ให้แม่นแม่น
แล้วก็ไป ถวายสังฆทานแล้วพาโอลีไปรดน้ำมนต์นำเพิ่
เพิ่นเอิ้นหวยอีหยังก็หวยรายวันบอก
รวยรายวันค่ากับข้าวราย
นนะคะเลยถาม
เออห้าน้อยเออ
น้อยจ้าคุณแม่
ปู่ปีนี้ปี
ห้าน้อยว่าซั่นเพิ่นว่า
นี้ปู่อายุเท่าใด
แต่คัน
ขอห้าน้อย
79เต็มเพิ่นว่านะเต็มเป๊ะเลยนะคะ
ลูกหลานมาขอห้าน้อยเด้อมื้อนี้เด้อปู่ย่าเอ้ย
แล้วเพิ่นก็เอาน้ำมนต์ครอบหัวเจจินดานะคะเพิ่นบอกว่าดีใจขนาดเลยมื้อนี้นะคะ
โปรดภัยลูกหลานเด้อลูกหลานมาแต่ไกลเถอะดิ มาแต่ไกลพูนฝากน้ำเขาพูน
ได้ตีหัวคน <laughs> นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ
ไปเฮาไป
โปรดภัยลูกหลานเด้
ไปเอา
ทางเพิ่นก่อนนะ
อ
นะคะไป เอาสามตัวแตกเด้อแม่ตุ้ม
อย่าลืม
บ่มันเป็น
นะคะ
79 เด้อพี่น้อง79
อยู่
ใส่ละอยู่ใส่ละทูบปักหมองใด
บ่ทันได้ปักอยู่
คันยาเราอยากได้สุดเขียวก็ต้องให้ รัฐบาลไทยนะคะ วันที่1กรกฎาคม แตกเนาะค่ะ
เอาขึ้นสูงๆแน่ให้คนเห็น
แต่ อันนี้เป็นรายวันนะคะฮานอยเนาะค่ะ
ต้องอยู่บ่ อยู่บ่
แม่น
ประมาณนั้นล่ะคุณแม่
ประมาณนั้นล่ะ
ออกมาตรงๆเด้อ สามตัวแตกเลย
สามตัวแตกเลย
ฮานอย
ฮานอยประเทศเวียดนามนะคะ
อืม
นะ
ว่านะบ่
มา
บาทนี้นะคะข่อยจะลอดกล้องข่อยเลี้ยว แม่ทุ่ม แม่ทุ่มนั่งอยู่หันละ
ขอน้ำเนี่ย
เดี๋ยวขอโทษ
จับกล้องไว้ก่อน
ขอน้ำมาสั่น
นะคะ
กีด
น้ำ
ขอโทษนะคะพี่
น้ำ
ขอ
น้อง
มีขวด
ขอน้ำมาให้แม่ทุ่มหน่อย
น้ำเนี่ย
แม่ทุ่ม
อันนี้
จ้า
ขวดน้ำบ่
แม่ทุ่มเอาตั้งใส่หมองทูบ
บ่น้ำ เอาแนวตักเอาอยู่กะติก
ขอโทษนะคะ ตั้งใส่หมองทูบให้เพิ่นเห็นเลขทูบ แนมในกล้องน้ำนะ นะคะ อย่าไปไต่ไฟ
เอาใส่ไฟให้ไฟใหม่ขากล้อง
เจ้าใส่ไปเฮ็ดจังได
ไฟใหม่ขากล้องเด้
แล้วเหรอ
เจ้าใส่ไปเฮ็ดจังได
เออจับไว้ได้เพิ่นเห็นเลขทูบ
โอ้อ๋อโอเคขอโทษ
โอเค เทไป
ให้เพิ่นเห็นเลขทูบนะ
พ่อแม่เป็นแถวน้ำนี่
เห็นไป
เพิ่นสิเอาไป
เอาแม่ทุ่ม
ไม่ทุ่มเอาไปใกล้ๆทูบแน่
เดี๋ยว
เออจะไทยหรือฮัทไทยยูทูบเออ ระวังไฟใหม่ขากล้อง
ใส่เพิ่น
บ่ไม่บ่ไม่
เป็นแอดมินให้เพิ่นที่เจจินดาแน่นอนนี่แหละ
<laughs> สั้นตัว
เอาลุ้นน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะคะท่านผู้
FC
ใจ
ชม
เอ้ย
กันทำมาหากิน
<coughs> ช่วยกันทำมาหากินรุ่นไปน้ำกัน
ลุ้นไปน้ำกัน
แม่ทุ่มเลยกระดุกกระดิกบ่ได้เลยบาดนี้
อย่าติงอย่าติง
เจ้าคือเที่ยงแต่ยาย
<laughs> ของเจจินดาไว้
FC จะไล่ตาเอาแม่นๆเด้อ
เรา
เจ๊จินดาว่าอย่าติ่งว่าซั่นเราก็เลย
ฮานอยประเทศเวียดนามนะคะอย่าติง
ว่าจะสิยุ่งกัดก็สิเก่าบ่ได้ตัวนี้ ถ้ามันเลยใช่กัดทั้งใกล้ก้นพุ่นก็สิเก่าบ่ได้ตัวสิบ่ได้นั่งฮ้อนอยู่
ให้เจจินดาเกาให้คุณยาย
เกาก็เกาว่าได้ครั้งค่ะครั้งแน่
เก่าบ่ได้แล้ว
<laughs> คอยก็ได้
ย่าเอ้ยแม่เอ้ย
โทษเด้
จะแม่เนาะ
ปวดผาย
อโทษลูกโทษ
คันอยากให้
เด้อ
หลานเด้อ
คันอยากได้สุดสีเขียวก็ให้เข้าฝันนะคะให้เข้าฝันแม่ทุ่ม แตก รัฐบาลไทยวันที่ 1 กรกฎาคมเนาะค่ะแต่มื้อนี้นะคะคันให้แตกห้าน้อยมื้อนี้เดี๋ยวแม่ทุ่มเพิ่นก็จะ
อืม จ้า
มีกับข้าว กับน้ำมาเลี้ยง
จ้า
สวัสดีค่ะคุณออยทิพย์นะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดแชร์ให้คนผู้งามหน่อยนะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ฮานอยวันนี้อยู่ในภูมิบ้านแม่ทุมนะคะ
หัวกลมๆขึ้นมาแล้วเจ้
หัวกลมๆขึ้นมาแล้วนะคะ หัวกลมๆขึ้นมาและ268ตรงมาคนนะ คนนะปรังปรังเลยนะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์เท่านั้นนะคะ กดแชร์เท่านั้นนะคะ ขอให้3ตัวแต่คนที่แชร์นะคะ
คนที่เบิด
ผู้เทียงขนาดเลยแม่ทุ่มเฮ็ดนิ่งๆเลยว่ะ
จริงๆว่าได้เลยแม่ทุ่มนะ
ว่าเป็นหุ่นไลกา
FC นั่นล่ะ FC ค่อยสิโอ้นิ่งอีหลีคันเจจินดาเราซ้ายไปซ้ายมาแล้ว
ตาไล่แล้ว
เดี๋ยวค่อยเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวให้ตัวเลขขึ้นก่อนนะคะ
ผ่านผ่านผ่าน จับกล้องผ่าน
ผ่าน
ผ่านบ่
แม่น
ผ่าน
แนวนี้มันสิได้มีคนโสดบ่น้านี่อัน YouTube เนาะ
คุณน่ะ
อัน FC ท่านนะ
ฮะ
สาวลายคามจะ
ว่า
เออ FC
กำลังจะเสนอตัว
กำลังจะหาคู่
โอ้เล่นแล้วค่ะ
เสร็จเลยเขาว่าหาคุณออยที่บอกว่าหาเจ็ดโตเบิ่งเกิ้งอยู่ใส่เนาะบาทนี้นะคะ
โอ้เพิ่นสิเห็นเพิ่นสิเห็นอยู่
ได้ละ เบิ่งเอาเด้อ เพิ่นซ่องเอา
เอาเดี๋ยวให้ FC เพิ่นซองนำ
อืม
แม่ทุ่มบ่เห็นนำอันนี้แม่นบ่ค่ะ
บ่เห็นมัน
เจ้ากระทายไปทั้งนี้เนี่ยนะมองพ้น
ไป
เอาเพื่อเห็นนะคะ เพื่อเห็น
เพิ่นว่าบ่ให้ติง
เด้อ ไปมา
จะให้เอาแนวใดเด้อ
หันไปใส่กบบักขามแน่ บ่แมนบ่แมนหันกระถึงอวยจักหน่อย
นี่สิ
เออเออเออ อย่าอวยขึ้น
อืม
อวยไปกลางๆตีไปจักหน่อย เออ วันนี้ก็เอียงคักบาด
อ๋อ
เออ
ที่แน่ๆคือบ่ต้องติงรถไป
บ่ให้ติ่งแม่ทุ่ม หายใจน้ำเด้อแม่ทุ่ม
หันใจอยู่ แต่ว่าบ่ทันฮอดหันใจบ่ฮอดซ้อมแม่ง
เมื่อวานนี่ไปขอ
เอ้าเจ็ดอีหยังมันขึ้นขยะอยู่นี่
หืมอยู่
ใส่
เจ็ดเจ็ด
ไสแม่
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดหยัง
อยู่ใส่ เจ็ดหยังอะ
เจ็ดหยังคุณยาย
โอ้แม่นอีหลีอั่นเจ็ด
เออเลขเจ็ดตัวชัด
เจ็ดข้อย่ออยู่ในกล้องเจ๊
เออ
เอาไปก็บ่ได้
จินดา อันนี้อยู่รออันทูบ
เศร้าไปเศร้ามาไปถึงขี้ไก่ซะละ เศร้าบ่เบิ่ง
นั่นเด้เจ็ดเห็นว่าแล้วสี่เห็น
เออ อาซี่อยู่จอมปลวกมึง
เจ็ดขึ้นในกล้องเจ็ดขึ้นในกล้อง
ไปล่ะของพวกบ่เห็น
เราเห็นอยู่ในกล้องนี่เหลียวไปแต่พี่ก็เห็นอยู่เจ็ดนั่นเลขเจ็ด ชัดชัด กันเจ็ดกับสองมาใส่เด้อนั่น สองอยู่จอมปลวกกันนะ
อืม
เลขสองคักๆเลยนะ
ตอน
แม่น
ลุงสอเห็นสองแม่ทุ่มเห็นเจ็ดสองเจ็ด
จ้ะ
เห็นผู้ละ
นั่นเด้
ผู้ใด
ตัว
เจ็ดเห็นวะ
พัดเดี๋ยวนี้พัดเนี่ยข่อยนี่เป็นหยัง
โอ้ยบ่ได้เอาพัดลมออกมา
ว่าเป็นหยังเลย
เพิ่นล่มเจ้าอยู่ในรถจะก็บอกว่า
ว่าเป็นหยังหนอไว้ทุ่มเจ้าเพิ่นนั่นเจ๊จิน
เอาแต่ลิ้นเราของสี่แล้วกันมัก เมื่อคืนพาเมื่อคืนฝันได้72
นั่น
สามตัวจำครับค่ะมีผู้ยิ่งเขียนเลขให้
นั่นนั่น
372 672นี่ล่ะแต่ว่าจำได้72ว่าสิซื้อห้าน้อยตัวนี้ล่ะ ยังมาเห็นที่จอมปลวกนี่อีก
นี่72
นั่นไม่ทุ่มก็เห็นแล้ว
นั่น72เห็นบ่ อ๋อสิ
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดชัดอยู่เจ็ด
แม่ทุ่มทำงานหนักไหม
โอ้เจ๊จินดาเฮ็ดเวียกไม่ทุ่มแล้วครับมื้อนี้
โอ้ยตัวจะเห็นสามตัวเนาะ
ตัวไหนละบัดนี่
ตัวจะเห็นเบิดตัวสิใหม่แล้วหอดสามตัว โอ้ยนั่งกับเก่งแอวอยู่นี่ก็จนปวด
เจ้าอย่ากด
แต่ว่าศูนย์ศูนย์บ่อยเรื่องที่ออกวงหนึ่งวันนี้คือลบลงลบออกไปฮะเหมือนบัน
โอ้ยโอ้ย
สอง
เลขศูนย์นี่ทั้งเรื่องลบออกแล้วบัน
ยูทูบบ่
ครับ นั่นบ่เลขศูนย์บ่ไม่ทุ่ม
บ่เห็นนะ
มาแต่สอง
โอ้สองหัวสอง เลขสองเอาก็ถือกันเลยตัวก็ 72 72อยู่แม่น
เอาสองขึ้นมาแล้ว
เห็นมาแม่นมาแต่เล่น
เหรอเจ๊
เอาขันสองเจ็ดอีก
ยังว่า จะล่องมันนี่ล่ะ2772
เอ้า
จัก5 บาท10 บาทเพราะได้ค่า
นี่เป็นคนจันท่ามาเลยจ้ะ
ปลาทูเห็นว่า FC เพิ่นก็เห็นสองหลาย
งั้นสองเลขทูปเป็นสอง
เลขถูกก็เป็นสองบ่
เออตัวบนเป็นสอง
แม่น
อ๋อแม่นจ้ะ
บนเป็นสองแล้วตัวแรกเป็นสอง
เพิ่นได้ยินว่า
สุพรรณทองตา
ข้างหลัง
บ่
สุพรรณทอง
นั่ง
ในส่วนกับว่างว่างขากล่องว่าได้บ่
ใช่ไหม
คอยยังคอยยัง
สองชัดแล้ว
เด้อ
ตัวแรก
สามสี่
สองกับไปใส่กับเจ็ด
เอาเพราะว่าตอนแรกตอนนี้ลุงสอนเนาะอ่านไปเห็นเด็กสองเนาะ
แมน
วันนี้แม่ทุ่มถือกล้องถือไปถือมาเห็นเจ็ด
อันนี้เจ็ดก็ยังพอว่าอยู่ในกล่องเราเห็นว่ายี่กล่องเจกินดานะชัดเลยนะ
ชัดเนาะ อยู่ในกล่องของเจจินดา
ชัดแจ๋วเลยนะสองโอนเจ็ด
เลขทูบก็ออกมาสอง
สองแล้ว
ขออย่างละเจ๊
อย่ามาตรงแล้วคันคอยเฮ่นี่กล้องรุดมือดินี่
น่าตรงใจบ่ไม่ทุ่ม
<laughs>
เอา ฝน
ฮ้อนบ่
นอนกัน
เอาจับไว้
บ่ได้แล้ว
แม่
สิไปเอาตู้เย็นมาโอ้สิไปเอาพัดลม
บ่
โอ้ยตู้เย็นมาแล้ว
213
สองหนึ่ง
เขียนมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ทูบ
มาบัดนี้แม่ทุ่ม
มาหมดประโยชน์แล้วออกมา
ลุก เบิดประโยชน์แล้วขอบคุณค่ะ
โอ้ยหมดประโยชน์
มาอายุขึ้นมา โอ้ย FC ข่อยอดเอาเด้อค่ะตาลายก็ได้
คอยเด้อคอยเด้อ
โอ้
อย่าให้มันตกไปขุมตาเด้อ
ยุกกันนึกกระทึกอยู่พี่น้อง
โอ้ย 213
เอาลุกมาได้เด้อแม่ทุ่มบัดนี้
ติงบ่ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ติงว่าท่านใดเลยแม่ทุ่มก็ได้ครับเจ๊จินดาเฮ็ด
บ่ติงบ่ได้
ให้แม่ทุ่มจับกล้องไงออกไปบ่ได้นะคะ
เวียกแม่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวให้ พี่น้องเพิ่น
213หาหน่อยนะคะ ตัวที่เจ๊จินดาชอบก็คือ268นะคะ พี่น้องค่ะนะคะ ขอให้พี่น้องแฟนเพจนะคะ ถูกในวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ วิ่งรูดราวนะคะ
อันนี้ของใครนี่
ไปที่
213
เอา
5 แตก
ของมนตการ
ไว้นั่นละค่ะแล้ว
5 นะคะ เจ๊จินดาฟันไป52นะคะ โอ้โหมันออก53นะคะ ที่เมื่อวานนี้คือ
213จริง
213
เดี๋ยวให้มนตการเข้าไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮาค่อยไปที่หลังหมู่ก็ได้ดอก
บ่เคยใส่จักเทีย นะคะ เจ๊จินดานี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นะคะ บ่ได้ใส่จักเทียนะคะ
เขียนมาให้แน่เด้อฮานอยวันนี้
นะคะ
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อค่ะอาจจะ
เขียนไว้หัวอะไรยัง
นี่หยัง
นี่แน่หน่อยนึงนะคะ
เลขไม่ที่
มันไกลค่ะนะค่าน้ำมันรถ 1,500ไม่ไหวค่ะ
อ๋อที่มีที่ก็ เอาแต่นั่นเอาแต่ฮานอย
มันไก่ปู
นี่อยู่ บักนี่แต่ว่าพาไว้แต่หมู่บ้านนี่เป็นหมด
578ดับ มันไกลค่ะ ค่าน้ำมันรถไปไกลนะคะ ไปเมื่อนั้นอุ้ยเจ็บ
เขียนเฉพาะห้าน้อยนะฮะ
ไปทุกมือบ่ได้นะเจ๊
นะคะค่าน้ำมันรถต้อง1,500ไปกลับนะคะ บ่ไหวนะคะ พี่น้องค่ะ มันบ่ไกลนะคะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องกำลังเขียนครับ
เพราะว่า นะคะเพราะว่า
นี่นะคะชัดไหมคะ
213 ครับ
เมื่อวานนี้นะคะ
ทูบจุดถูกขอคนหนึ่งได้
มีคนถูกเล่า
นี่
213ครับ
บ่ค่ะ
นะคะ
อยู่บ้านแม่ทุ่มเด้อครับ
เลขทูบ 2213นะคะ
โทรเอาปูเพิ่นยิง โทรบ่เคยรับนะคะ
213 นะคะ
นะคะ
นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นตัวเลขที่แอดจดให้แล้วนะคะ213นะคะ
ป้าที่โทษนะคะ ถูก65300ป้านะคะ
นี่นะคะ
พุทธ 6หาอีหยัง
1 3 2 แต่ก็ระวังนะคะ1 กับ 7 นะคะ
เมื่อวานนี้เล่าออกอีหยังค่ะ
ระวัง1กับ7
รู้แต่ว่าเจ๊จินดาให้เล่าไปที่5วิ่งรูดไปที่5นะคะมี56 52นะคะ
สอง
50 นะคะ
นี่นะคะฮานอยวันที่
213 เลขทูป
18 มิถุนายน
นะคะ แช่ให้แล้วค่ะ
2565นะคะ ขอให้ FC ทุก
เมื่อนี้เจ๊จินดา
213
ท่านเนาะค่ะ
มัก 5น้อยนะคะ สวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณนะคะ
มี คากับเขาแรงนะคะ
มัก5น้อยก็คือ
สำหรับฮานอยวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ
268นะคะ 826เจ๊จินดามักนะคะ เลขชอบเลขมักนะคะ
ครับพี่น้องเขียนตามคำบอกเด้อครับ
อันนี้เลขทูปของแม่ทุมนะคะ
213 ครับแล้วก็เฮาตัดซื้อ
มือนี้
นี่21
1เมียนนะคะ
แล้วก็23
ออกไปที่53นะคะ เมื่อวานนี้นะคะป้าที่โทนะคะ
มี 1213 ครับแค่นั้นเนาะครับ
เมื่อวานนี้เจ๊จินดาไปตามเลขที่ปูดวงเพ่งนะคะบาทหน้านำชุมที่เป็นไฮมานะคะ
ก็หลายโถเด้อครับ
เป็นกระไฮมาแล้วนะ เดี๋ยวที่นี่ นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปซ่องถูกครับหมู่เพิ่นออกมาเมื่อละบาดเฮาไปซ่องมึงครับ
นอยแม่ นอยวันนี้ชอบอยู่สอง
ฮานอยนะคะ
นะคะ
พอ
ลืมไปเลยนะคะ ออกมาอีกเลยนะคะ
แต่ก็ระวัง1 กับ7นะคะท่านผู้ชมอาจจะเป็น 273ก็ได้นะคะ
เสียใจมากเลยนะคะ
อันนี้แอดก็ให้ระวังซื่อๆนะคะ
นะคะขอบคุณนะคะ
แต่ว่าเลขถูกกะชัดเจนคือ
พี่น้องแฟนเพจเจ๊จินดานะคะ
213 เนาะ
เด้อครับ
ขอให้
คะนี่แอด
พี่น้อง
ถูกฮานอย
ก็จับแยกให้
ตัดให้แล้ว
วันนี้
นะคะ
เรียบร้อยครับฮานอยวันนี้
ขอให้ 3ตัวแตกนะคะ
โอ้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 ขอโทษขออภัย
สาธุวันนี้ไปแม่ทุมไปถวายสังฆทานแล้วพาโอเล่ไป
<laughs> หัวซัก
รดน้ำมนต์นะคะ
นี่นะคะ
คู่ค่ะ
โอ้ยไม่ทุ่มยาก
ถูกค่ะถูกล่างบน
ฮะ
ยากยากยาก
แต่ว่าพาไว้แต่
นะคะ
สองหนึ่ง
หมู่บ้าน
ถูกล่าง
สาม
ก็บ่เป็นหยัง
บนค่ะ
สองหนึ่ง
ถูกเลขทูปปู่อยู่ที่บ้าน
สามสองสามครับ
เดี๋ยวเป็นตัวเลขนะคะเลขแม่ทุ่มเพิ่น
นะคะ 923 นะคะ
มักตองวดนะคะเพิ่นบ่ทันฝันเนาะค่ะ
แล้วก็ถูกเลขโอเล่นะคะ
เดี๋ยวแอดก็จะมาตามต่อให้กับท่านผู้ชมนะคะสำหรับเลขฝันของ
ถูกเลขโอเล่นะคะ
ตัวเลขของแม่
แต่
แม่
ทุ่มมา
ตัวเลขของโอ
ทุ่มกับเลข
มี
เล่นะ
ธูปนะคะ
24 กับ
คะที่เขียนให้
จุดวันพระเนาะค่ะ
23
เจ๊จินดานะคะเมื่อวานนี้โอเล่
อันนี้เป็นเลขต่องวดของ
เพิ่นมัก
เป็นนะคะอยู่
ยายทุม
พอเพิ่นลงทุนหมด
ที่บ้าน
นะคะ
ที่แล้วมันบ่ออกว่า
แม่บอก
ก็เลยตื่น
ซั่นแม่ทุ่มก็เลย
93 กับ 24 เนาะค่ะ
สายนะคะเพราะว่าโอเล่
ยังมัก 24
เอาลงเลย
ฟังเพลงปู่แล้วโอเล่ฟ้อนอยู่คนเดียวนะคะฟ้อนแล้ว
93ก็เท่านั้นครับเดี๋ยว แม่ทุ่มเพิ่นบ่
ค่ะเดี๋ยวแอดก็จะ
ก็ไปกอดปู่
ทันฝันครับมื้อนี้
ขออนุญาตลงเวที
องค์ดำนะคะ
เดี๋ยวจะมาตามให้
นะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวจะไปตาม
เด้อครับ
ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็เจ๊จินดาก็แอบมองอยู่เจ๊จินดาก็เข้าไป
ต่อที่ปู่ลึกลับเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
อยู่ที่บ้านตัวเองแล้วระวังแต่ผัวไปอยู่
โชคดีนะคะถูกหวยด้วยเงินเนาะค่ะ ในงวดวันที่
สระแค่นั้นนะคะ
1 กรกฎาคม 2565 นะคะ
แล้วทีนี้ โอเล่ก็เขียนเลขให้เจ๊จินดานะคะสมุดอยู่ที่บ้านนะคะ
และวันนี้นะคะรวยรายวันไปกับ
02
แนวทางฮานอยนะคะ
โอเล่บอกว่า
ครับที่เขามาแล้ว
ค่ะกับข่าวแรกเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ปู่
แต่ว่าห้าน้อยไปก่อนเด้อครับแม่ทุ่มบ่ทันฝันครับพี่น้องครับ
เขาคือเขียวดีนะ
ค่ะเลขทูปตัวไหนคะ หนึ่ง